สวัสดีครับทุกคน สุนัขสีแดงจะสามารถดึงดูดความสนใจของผู้คนที่เดินผ่านไปมาได้อย่างแน่นอน ขนสุนัขนั้นสามารถมีได้หลายสีครับ ตั้งแต่สีดำไปจนถึงสีขาว ไปจนถึงสีต่างๆ รวมถึงสีแดงแรงฤทธิ์ด้วย แต่สีแดงก็มีตั้งแต่โทนสีทองที่ส่องประกาย สีส้มเข้มไปจนถึงสีแดงสนิมหรือว่าสีแดงขุ่นครับ วันนี้เราเลยจะพาพบกับ 7 สุนัขสีแดงน่ารัก เมื่อคุณเห็นก็อยากจะเข้าไปสวมกอดทันทีอย่างแน่นอนครับ แล้วจะมีสายพันธุ์ใดบ้าง เราไปชมกันเลยครับ 1. Irish Setter Irish Setter หรือมีอีกชื่อว่า Red Setter เนื่องจากมีขนสีแดง สุนัขพันธุ์นี้มีความกระตือรือร้น ร่าเริงกว่าพันธุ์ไอริช Red and White Setter จึงนิยมนำมาเลี้ยงเป็นสุนัขบ้านครับ แต่ควรให้เขานั้นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และฝึกให้เขานั้นเชื่อฟังคำสั่ง เพราะด้วยความเป็นสุนัขสำหรับการล่าสัตว์ทำให้พวกมันนั้นยังคงมีนิสัยเหมือนกับสุนัขล่าสัตว์อยู่หากไม่ได้รับการฝึกฝนครับ ไอริชเซตเตอร์นั้นถือกำเนิดขึ้นในประเทศไอร์แลนด์ช่วงศตวรรษที่ 17 โดยมีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากการผสมของสุนัขสายพันธุ์ Irish Water Spaniel กับสุนัขสายพันธุ์ Gordon Setter และก็ Springer Spaniel ครับ โดยช่วงแรกนั้น พวกมันถูกนำมาใช้ในการล่าสัตว์เป็นหลัก โดยเป็นการนำสัตว์ที่ถูกยิงกลับมา และแพร่หลายกันเป็นอย่างมากในไอร์แลนด์ครับ ก่อนที่จะเริ่มมีผู้นำมาเลี้ยงไว้เป็นสุนัขบ้านเพิ่มขึ้น แต่การที่ใช้เป็นสุนัขล่าสัตว์นั้นก็ยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้ครับ 2. Irish Terrier Irish Terrier มีชื่อว่า Irish Red Terrier โดยที่พวกมันเป็นสุนัขที่มีลักษณะบางอย่างคล้ายกับสุนัขพันธุ์ Airedale Terrier ครับ แต่รูปร่างเล็กกว่า มีขนที่หยาบและก็ช่วงขายาว เป็นสุนัขที่ขยันและก็ดูมีชีวิตชีวาร่าเริงครับ เป็นมิตรกับมนุษย์ แต่มักจะมีอารมณ์ไม่ดีนักกับสุนัขตัวอื่นๆทำให้มีความแปลกและก็น่าสนใจในการเลี้ยงเป็นอย่างมากครับ ซึ่งช่วงแรกนั้นพวกมันถูกนำมาใช้งานเป็นสุนัขเฝ้ายาม และสามารถทำผลงานได้เป็นอย่างดีเลย ไอริชเทอเรียยังมีความนิยมเลี้ยงกันอยู่ในประเทศไอร์แลนด์และบางส่วนของไอร์แลนด์เหนือครับ รวมทั้งประเทศอังกฤษด้วย ส่วนในประเทศอื่นๆนั้นมีความนิยมเลี้ยงกันน้อยเป็นอย่างมาก จนถึงไม่มีความนิยมเลี้ยงเลยครับ อย่างเช่นในประเทศไทย 3. ดัชชุน ดัชชุนเป็นสายพันธุ์ที่มีชื่อเสียงในประเทศเยอรมนีครับ ซึ่งแต่เดิมนายพรานและก็ขุนนาง ใช้ในการเป็นสุนัขช่วยล่าตัวแบดเจอร์ สุนัขจิ้งจอกและก็กระต่ายในป่าครับ แต่ในปัจจุบันในประเทศอังกฤษและออสเตรเลีย ดัชชุนเป็นสุนัขที่เลี้ยงไว้ในบ้าน หรือว่าเป็นสุนัขประกวดมากกว่าเลี้ยงไว้ล่าสัตว์แล้วครับ ดัชชุนถือว่าเป็นสุนัขล่าเหยื่อสายพันธุ์แรกๆ และเป็นสุนัขที่สามารถทำสิ่งต่างๆได้มากมาย แต่โดยนิสัยและความเฉลียวฉลาดทำให้ดัชชุนเป็นสายพันธุ์ที่คนนิยมเลี้ยงกันมากครับ แต่ถึงจะกลายเป็นสุนัขที่เลี้ยงในบ้านไปแล้ว ดัชชุนก็ยังคงมีสัญชาตญาณในการล่าเหยื่อหลงเหลืออยู่ครับ ดัชชุนขนสั้นไม่ต้องการการดูแลที่มากมาย เพียงแต่เอาใจใส่เรื่องการ grooming และก็ความสะอาดมากหน่อยก็เพียงพอแล้วครับ ดัชชุนขนยาวนั้นจะมีลักษณะที่สวยงามมากที่สุด ด้วยขนที่สลวยปกคลุมใบหู ลำตัวแล้วก็หาง ทำให้มีรูปร่างที่สง่างามครับ ส่วนดัชชุนที่มีขนหยิกปุกปุย มักจะมีนิสัยที่ขี้เบื่อ ชอบนอนและก็กินเก่ง ดังนั้นต้องพาพวกเขานั้นไปออกกำลังกายเป็นประจำ เพื่อป้องกันปัญหาน้ำหนักเกินครับ 4. Redbone Coonhound Redbone Coonhound นั้นเป็นสุนัขขนาดกลาง โดยพวกมันนั้นเป็นสุนัขในกลุ่มคูนฮาวเพียงพันธุ์เดียวครับ ที่มีขนสีแดงสีเดียวตลอดตัว บางตัวมีขนสีขาวแซมบริเวณหน้าอกและก็เท้าบ้าง ซึ่งไม่ถือว่าผิดมาตรฐานของสายพันธุ์ ปัจจุบันกำลังได้รับความนิยมในสหรัฐอเมริกา Redbone Coonhound มีลักษณะที่น่าสนใจหลายประการด้วยกันครับ โดยที่พวกมันนั้นมีอายุโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 11-12 ปี โดยตัวผู้นั้นมีความสูงประมาณ 56-68 เซนติเมตร ส่วนตัวเมียนั้นมีความสูงประมาณ 53-66 เซนติเมตรครับ และมีน้ำหนักเฉลี่ยประมาณ 20-32 กิโลกรัมครับ โดยพวกมันนั้นมีใบหูที่ห้อยลง ส่วนช่องปากนั้นกว้าง และม่านตามีสีอ่อน โดยมีลำตัวแข็งแรง เป็นสัดส่วน เป็นสุนัขที่รักอิสระครับ แต่ชอบประจบเจ้าของอย่างยิ่ง อีกทั้งยังมีความมุ่งมั่นดีด้วย 5. วิสลาหรือวิสลา วิสลานั้นถูกนำเข้ามาในดินแดนที่ตั้งของประเทศฮังการีในปัจจุบัน พร้อมกับอพยพเข้ามาของชาวแมกยา ซึ่งปัจจุบันเป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศนี้ครับ พวกมันจึงอาจมีสายพันธุ์เก่าแก่อย่างซิลวาเนียนฮาวและสุนัขสายพันธุ์ Turkish Yellow Dog และต่อมาได้เพิ่มสายพันธุ์ของพันธุ์พอยเตอร์เข้าไปด้วยครับ ทำให้กลายเป็นสุนัขนักล่าที่มีความสามารถสูง วิสลา นิยมเลี้ยงในประเทศฮังการีเท่านั้น และไม่ค่อยเป็นที่รู้จักกันในวงกว้างมากนัก ทำให้ประเทศไทยนั้นไม่มีคนรู้จักพวกมันเท่าไหร่ครับ และเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่ไม่มีการเลี้ยงในประเทศไทยเลย เนื่องจากปัจจัยหลาย ๆ อย่าง 6. Golden Retriever Golden Retriever เป็นสุนัขสายพันธุ์ที่ได้รับการพัฒนามาจากสุนัขล่าเหยื่อ เพื่อคอยเก็บเป็ดหรือว่านกที่ถูกยิงจากเกมกีฬาล่าสัตว์ครับ เพราะสุนัขสายพันธุ์นี้ชอบการว่ายน้ำและก็มีปากที่อ่อนนุ่ม จึงทำให้สัตว์ที่เก็บมายังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบครับ นอกจากนี้ Golden Retriever ยังมีความฉลาดและก็เก่งในหลายๆด้านด้วย จนสามารถทำหน้าที่เป็นทั้งสุนัขนำทาง สุนัขล่าเหยื่อ สุนัขตรวจค้นยาเสพติด สิ่งผิดกฎหมาย สุนัขช่วยเหลือคนตาบอด อีกทั้งยังมีนิสัยที่เป็นมิตร และก็กระตือรือร้นด้วย ชื่อของ Golden Retriever มีที่มาจากขนสีทองอ่อนจนถึงสีทองเข้มของมัน โดยขนทั้งสองชั้นนั้นจะมีความหนาแน่นและก็กันน้ำได้ และอาจจะมีลักษณะที่ตรงหรือว่าหยักเล็กน้อย เจ้าโกลเด้นนั้นมีขนที่หนาแน่นเป็นสีทองหลากหลายเฉด ส่วนสีขนที่อ่อนหรือว่าเข้มจนเกินไปจะไม่ได้รับความนิยมครับ 7. Australian Cattle Dog Australian Cattle Dog เป็นสุนัขที่ได้ชื่อว่าอายุยืนที่สุดในโลกได้มากถึง 29 ปีเลยครับ แต่เดิมใช้เป็นสุนัขต้อนฝูงวัว สามารถคุมฝูงวัวได้ดี โดยที่ไม่ต้องส่งเสียงเห่าเลยครับ เป็นสายพันธุ์ที่เพาะขึ้นเพื่อการทำงาน Australian Cattle Dog จึงเป็นสุนัขที่ตื่นตัว เฝ้าระวังและก็กล้าหาญ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่สูง จึงสามารถเชื่อถือและก็ไว้วางใจได้ครับ สายพันธุ์นี้มีความจงรักภักดีต่อเจ้าของ และไม่ค่อยเป็นมิตรกับคนแปลกหน้า เป็นสุนัขขนาดไม่ใหญ่นัก แข็งแรงและก็ดูมีพลัง เป็นสุนัขที่วิ่งได้เร็ว เขานั้นจะมีขนอยู่สองสี นั่นก็คือ สีน้ำเงินและก็สีแดงครับ โดยมักจะถูกเรียกว่า Blue Heeler และก็ Red Heeler ครับเป็นอย่างไรบ้างครับ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบสีของสุนัข ดวงตาหรือว่าลักษณะทางกายภาพของสุนัข คุณต้องศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสุนัขสายพันธุ์นั้นๆ ที่คุณอยากจะเลี้ยงครับ เพราะสีขนไม่ได้วัดคุณค่าของสุนัข ไม่ว่าจะเป็นมิตรหรือว่าดุร้าย ทั้งหมดขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดู และก็ความเอาใจใส่ของคุณล้วนๆครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ